คนขับรถบรรทุกนะครับเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับขับรถซิ่งไล่ชนดะรถของชาวบ้านนะครับเบื้องต้นเนี่ยมีรถที่ได้รับความเสียหายประมาณ 29 คันเลยทีเดียวขณะที่พลเมืองดีชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างช่วยกันไล่ติดตามจับกลุ่มนะครับแล้วก็มีรายงานด้วยว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกจ้างไซต์งานขโมยรถออกมาขับด้วยนั่นเองครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับทางเพจเฮียขับรถโพสต์ภาพคลิปเหตุการณ์กลุ่มรถจักรยานยนต์นะครับไล่ติดตามรถบรรทุก4ล้อเล็กซึ่งขับรถไล่ชนรถของพี่น้องประชาชนบนถนนพระราม 2จนมีรถยนต์และรถจักรยานยนต์เสียหาย
โอ้โฮ
29 คันเนี่ยฮะชนดะจริงๆนะฮะแล้วก็ยังมีผู้คนได้รับบาดเจ็บอีกหลายราย
อืม
สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับพันตำรวจเอกเลิศศักดิ์เขียมทรัพย์ผู้กำกับการสน.ท่าข้ามเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกาช่วงเย็นนะครับบริเวณหน้าวัดท่าข้ามผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถหนีตำรวจเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยฮะก็ชนดะจริงๆแล้วก็แก๊งมอเตอร์ไซค์นะพลเมืองดีก็
โอ้โฮ
ไล่กวดติดตามกันไป
อืม
ในที่สุดตำรวจสามารถควบคุมตัวคนขับรถบรรทุกคันนี้เอาไว้ได้ชื่อว่านายเกียรติชัยโคตรผายอายุ 31 ปีเบื้องต้นนี้นะครับจากการตรวจค้นในรถไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายเจ้าตัวก็ยังพูดจารู้เรื่องนะไม่ได้มีอาการมึนเมาหรือมีกลิ่นสุราแต่อย่างใด แต่มีอาการเจ็บที่บริเวณหน้าอกนะครับจึงนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียงแพทย์ลงความเห็นให้แอดมิดก็คือพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็เลยจัดตำรวจเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลทำให้ตอนนี้ยังไม่ได้มีการสอบปากคำนะครับเบื้องต้นมีรถประชาชนได้รับความเสียหาย 29 คันมีผู้บาดเจ็บรักษาตัวที่โรงพยาบาล 10 คนเหตุเกิดคาบเกี่ยวหลายสน.นี่นะครับเบื้องต้นเมื่อคืนนี้มีเจ้าของรถเข้าแจ้งความกับสน.ท่าข้าม 26 คันรถจักรยานยนต์ 1 คันรถยนต์ 25 คันแล้วก็อีก 2 คันถูกชนในพื้นที่สน.แสมดำนั่นเองครับ
เล่าเหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นเมื่อวานมันเกิดประมาณกี่โมงอะไรยังไงมั่งอะ
ประมาณ17 17:40 หรือ 45 น.นี่นะ
อืมตอนนั้นมันเป็นยังไงมั่งที่เราเห็น
ที่ผมเห็นนะ เห็นแต่ว่ารถมันวิ่งมาแล้ววิ่งเร็วมากเลยแล้ววิ่งผ่าหน้าศูนย์ไป
อืม
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีก2 คัน บีบแตรไล่ไป
อืม
แล้วก็ไปออก ทางประตูฝั่งตะวันตก ออกไป
ตอนนั้นเราพอทราบไหมเป็นรถอะไรที่วิ่งมาเนี่ยมัน เป็นรถ
เป็นบรรทุกเล็กนะเป็นบรรทุกเล็ก
อ๋อ เรารู้ไหมว่ามันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่ว่าทราบมา
ไม่ทราบครับ
อ๋อแต่มารู้อีกทีคือชนตรงนี้
ใช่
ตอนนั้นชนกันเยอะไหมที่เราเห็น
ที่ผมเห็นตรงนี้ก็มี2-3 คันนะที่โดนชน
อืม
เนี่ยตรงนี้
เออ
แล้วตอนผมออกเวรไป ก็ไปเจอเลยโตโยต้าไปหน่อยก็หลายคัน
เกือบ10 คันไหม
เกือบ10 คันไหม ที่ผมเห็น 4-5 คันนะ รถสองแถวก็โดนหลังคายุบ
อ๋อ อ๋อเห็นสองแถวหลังคายุบด้วย
ใช่
อืม
แล้วก็ รถพวก Honda HIV อะไรเงี้ยเห็นโดนเยอะ
เท่าที่เราทราบนี่เราเห็นคนเจ็บเยอะไหม
คนเจ็บผมไม่เห็นนะไม่เห็น
อืม
เพราะผมออกเวรไป6 โมง 6 โมงเย็น
อืม
ปกติตึงเขาจอดเต็มหมดแล้วไงเขาก็คงเอาไปหมดแล้ว
อ๋อ พูดง่ายๆเหมือนติดถนนเลย
ครับ
โอ้เราตอนแรกตกใจกลัวไหมที่เข้ามาในศูนย์น่ะ
ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรไงผมก็เฉยๆแต่ก็งงเลยก็งงว่ามันบีบแตรไล่กันไป
แต่ก็งงใช่ไหมอยู่ดี แล้วอยู่ดีเข้ามาในนี้เฉยเลย
ครับ พอหันย้อนไปดูอ๋อมันชนกันแล้วคงหนี
อืม
วิ่งเข้ามาไงพอข้างนอกมันรถติด
อืม
มันก็เลยวิ่งตัดหน้าโชว์รูมไป
อืม อืมเห็นเขาว่าเมายานี่เราคิดว่ามันไง
อันนี้ก็ไม่ทราบหรอกครับ
เออ
ครับที่เข้าเวรก็ พันตำรวจโทสมพลนะครับได้รับแจ้งว่ามีเหตุ รถเฉี่ยวชน นะครับ บนถนนพระราม 2จำนวนหลายคันและผู้ก่อเหตุนะครับก็ขับรถหลบหนีแล้วไม่หยุดการช่วยเหลือนะครับก็ หลังจากรับแจ้งเหตุก็เท่าที่ทราบก็มีการเจ้าที่ตำรวจเขาก็ไล่ติดตามนะครับเพื่อไปสกัดจับแล้วก็ ไปควบคุม ตัวผู้ก่อเหตุที่ขับรถกระบะบรรทุกนะครับที่ก่อเหตุได้ย่านพื้นที่ของสน.เพชรเกษมนะครับแต่ว่าเขาได้รับบาดเจ็บก็เลย ทางเจ้าที่ตำรวจก็ต้องนำส่งโรงพยาบาล PMG นะครับเพื่อ แอดมิดรักษาตัวเบื้องต้นนะครับ ซึ่งจากการ สอบสวนนะครับเราตรวจสอบที่เกิดเหตุก็มีรถที่เสียหายจำนวนหลายคันน่าจะ20กว่าคันนะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่ส่วนหนึ่งที่เกิดในท้องที่ของสน.ท่าข้ามนะครับ แล้วส่วนการอื่นๆเนี่ยก็รอพิสูจน์ทราบอยู่ว่ามีจำนวนหลายคันเพราะเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องคาบเกี่ยวกันนะครับ ครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้
ในรถพบสิ่งผิดกฎหมายไหมคะ
ก็ยังไม่พบครับยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ค่ะ
เขามากันกี่คนนะครับ
ครับ ก็เท่าที่ทราบมา3คนนะครับที่นั่งมากับรถคันก่อเหตุนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เบื้องต้นนี่ทางคนขับเนี่ยเขาเสพยาหรือว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ได้ ให้แพทย์นะครับทำการเจาะเลือดตรวจพิสูจน์สารเสพติดแล้วก็แอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันความชัดเจนนะครับตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะยืนยันได้
แต่เบื้องต้นตอนที่ไปจับเนี่ยมีกลิ่นแอลกอฮอล์หรือว่า
ไม่มีครับไม่มี
พูดจารู้เรื่องไหมคะเหมือนคนเมาไหมคะ
ก็พูดจารู้เรื่องครับรู้เรื่องแต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าเขาเจ็บ
อืม
บริเวณหน้าอก
อืม
เขาบอกไหมคะว่าทำไมเขาถึงขับรถประมาทหวาดเสียวขนาดนั้น
เบื้องต้นเดี๋ยวต้องสอบสวนอีกทีนะครับ
แล้วรถบรรทุกล่ะคะเขาเอามาจากไหนอะคะเป็นของเขาเองหรือว่า
ตอนนี้เบื้องต้นได้รับการประสานจากทางสภ.บางปูนะครับว่ารถคันนี้เขาเอามาจากไซต์งานแต่เดี๋ยวต้อง ไป สอบสวนรายละเอียดอีกทีว่าเอามายังไงนะครับว่าเป็นลูกจ้างหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ
อืมเป็นการรายงานแจ้งความหายไหมคะรถหรือว่าเขาแค่
เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกทีครับต้องให้เจ้าที่ที่บางปูเข้ามานะครับเขาจะมาตรวจสอบอีกทีว่าเป็นรถที่ คันที่เขามีการผู้เสียหายเขาแจ้งไว้ว่าเอามาโดยพลการหรือว่าหายหรือไม่หรือยังไงยังไม่ชัดเจนครับอันนี้
อืมค่ะอาการที่เขาบอกว่าเจ็บหน้าอกเนี่ยค่ะเกิดจากอะไรอะคะ
น่าจะ กระแทกครับ
อ๋อ
กระแทกตอนที่รถเสียหลักลงข้างทาง